พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้อิสยาห์บทที่ 60 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 22 นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ จงลุกขึ้น ฉายแสงเพราะว่าความสว่างของเจ้ามาแล้ว และพระสิริของพระยาเวห์ขึ้นมาเหนือเจ้า พระเจ้าทรงทำให้ ชนชาติอิสราเอลเป็นความสว่างในบรรดาประชาชาติ ความสว่างนี้ ก็หมายถึงว่า เป็น ฉายแสงได้เพราะ พระสิริของพระเจ้า อยู่เหนือ ชนชาติอิสราเอลแล้ว ก็จริงๆความสว่างนี้ก็เป็นความสว่างของพระเจ้า ไม่ใช่ความสว่างของคนอิสราเอล แต่ เมื่อพระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือชนชาติอิสราเอลนั้น ชนชาติอิสราเอลก็เป็น สิ่งที่แสงสว่างได้ แล้ว พระเจ้าทรงทำให้ เป็นชนชาติอิสราเอลสว่าง บรรดาประชาชาติด้วย โลกนี้ มีเต็มไปด้วย ความมืด แล้วก็ความมืดทำให้ คนที่อยู่ในโลกนี้ ไม่สามารถมองเห็น อย่างชัดเจนได้ แต่ ดังนั้น คนที่อยู่ในโลกนี้ก็หลงทางในความมืด แล้วก็ไม่สามารถรู้ได้ว่า จะดำเนินชีวิตอย่างไร จะไปที่ไหน แต่ พระเจ้าทรงทำให้บรรดาประชาชาติมองเห็นความสว่าง แล้วก็กษัตริย์แล้วก็ บรรดาประชาชาติ ทุกชาติก็เป็นมหาเป็นความสว่างของคนอิสราเอลด้วย นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า คนอิสราเอลก็ลืมการทรงเรียกของพระเจ้านานแล้ว แต่พระเจ้าทรงเรียกชนชาติอิสราเอลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรามองเห็นประวัติศาสตร์ของอิสราเอล อิสราเอลก็เป็นประเทศที่เล็กน้อย แล้วก็เป็นประเทศที่ถูกโจมตีจากประเทศอื่นด้วย แต่พระเจ้า ทรงประทานภาระหน้าที่ ก็ที่เป็นสำคัญ นะครับก็แก่ประเทศอิสราเอลที่เป็นประเทศที่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ข้อที่4นะครับ จงเงยหน้าของเจ้าและมองดูรอบๆ เขาทุกคนถูกรวบรวมเข้ามาพวกเขามาหาเจ้า บุตรชายทั้งหลายของเจ้าจะมาจากแดนไกลและพวกบุตรหญิงของเจ้าจะถูกอุ้มใส่สายเอวมา เมื่อชนชาติอิสราเอล ก็ฉายแสงนะครับลุกขึ้นและฉายแสง นั้น เป็นคนที่ชนชาติอิสราเอลที่กระจัดกระจายไป ครับก็ กลับมายังเยรูซาเล็มมาจากไกล แต่เมื่อชนชาติอิสราเอลกลับมายังเยรูซาเล็มครับไม่ได้มาโดยมือว่างเปล่า ก็ เป็น ข้อที่5นะครับ เขาอย่างไรครับก็พวกเขาก็เอา ทรัพย์สิน ครับก็มาจาก เป็นคนต่างด้าวด้วยนะครับ ในตอนนั้น พวกเขาก็ มีความรู้สึกยังไงนะครับ ก็เป็นเจ้าจะเห็นและปรับปลื้มใจของเจ้าจะตื่นเต้นและแปรมปรีนะครับ พวกเขาก็มีความปิติยินดี และก็ตื่นเต้นมากด้วย และข้อที่6ถึงข้อที่7นะครับก็เป็น ทรัพย์สมบัติ ที่เอามาจากประเทศบรรดาประชาชาติคืออะไรบ้างนะครับ ก็ชนชาติเมื่อชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ แล้วก็ เป็นกษัตริย์ซาโลโมน นะครับสร้างพระวิหารของพระเจ้า แล้วก็เมื่อเราอ่านเอสรานะครับชนชาติอิสราเอลที่ออกมาจาก บาบิโลนนะครับเมื่อสร้าง พระวิหารใหม่นั้น ก็ทุกครั้งนั้นก็พระเจ้าทรงประทานทรัพย์สินที่ต้องการ ครับผ่าน คนต่างด้าว อิสราเอลก็เป็นเล็กน้อย แต่เป็นประชากรของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่ต้องการ ในการ ให้มีการฟื้นฟู ครับก็ผ่านคนต่างด้าว แล้วก็ข้อที่8นะครับพวกนี้เป็นใครนะที่บินมาเหมือนเมฆเหมือนนกพิราบที่มายังช่องหน้า ต่างของมันครับ ก็ถามว่า พวกคนที่กลับมาบ้านเกิดของพวกเขาเป็นใคร ให้คำตอบนะครับในข้อที่9นะครับพวกเขาเป็นใครนะครับ เพราะว่าแผ่นดินชายทะเลจะรอคอยเรา เรือของทาชิตจะมาก่อน เพื่อนำบุตรชายทั้งหลายของเจ้ามาจากแดนไกลเงินและทองคำของ พวกเขาจะมากับเขาด้วย เพื่อพระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและเพื่อองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเพราะพระองค์ทรงให้เจ้า รุ่งเรือง นะครับ ในที่นี้แผ่นดินชายทะเล ก็เป็นประชาชาติ แต่ประชาชาตินั้นก็รอคอยพระเจ้า ในสมัยนั้นเรือของทาชิตก็เป็นเรือที่ใหญ่มากที่สุดแต่พระเจ้าทรงใช้เรือของทาชิต เพื่ออะไร เพื่อ นำชนชาติอิสราเอล และนำเงินและทองเพื่อที่จะกลับอิสราเอลครับ ตอนนี้พระเจ้าก็ทรงทำงานก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ แล้วก็พระเจ้าทรงทำให้ชนชาติของพระเจ้ารุ่งเรือง พัน ก็สิ่งเหล่านี้ คนอิสราเอลเป็นใคร คนอิสราเอลก็มีอะไร ทำเก่งนะ ไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ทำไมพระเจ้าทรงทำให้ ชนชาติอิสราเอล ก็ประสบการณ์ เรื่องนี้ เพราะว่าเป็นประชากรของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงรัก ดังนั้น ประชากรของพระเจ้าก็เป็นคนที่ดำเนินชีวิตเพราะพระเจ้า และเป็นคนที่สามารถมีประสบการณ์ ศักดิ์ศรีครับก็เพราะพระเจ้านะครับ ก็จริงๆแล้วคนอิสราเอลก็เป็นประเทศ ที่ถูกโจมตีจากประเทศอื่นเรื่อยๆแต่ เดี๋ยวนี้ เป็นคนต่างด้าว ปรนนิบัติรับใช้อิสราเอลเพราะอะไรครับเพราะการทรงสถิตของพระเจ้าครับ ดังนั้น พระเจ้าทรงอยู่เหนือชนชาติอิสราเอลแล้วก็ชนชาติอิสราเอลก็เป็นความสว่างที่ใช้แสงได้ เราก็อาจจะมีเวลา ก็ที่ ได้รับพระคุณนะครับผ่านคนอื่นนะครับ ก็พระคุณนั้นก็เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นคนของพระเจ้าแล้ว ดังนั้นพระเจ้าทรงประทานสิ่งเหล่านี้ผ่าน คนอื่น ครับ และคนของพระเจ้าก็เป็นคนที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กัน แล้วก็พระเจ้าก็เป็นคนที่พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ ทำให้เราได้รับเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุด ดังนั้นเมื่อเรามองเห็น ก็เป็นคนที่เล็กน้อย ไม่เป็นอะไรเลย แต่เพราะพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา ดังนั้นคนในโลกนี้ปรนนิบัติรับใช้เราด้วย ข้อที่10นะครับ เพราะคนต่างด้าวจะสร้างกำแพงของเจ้าขึ้นและพระราชาของเขาจะปรนนิบัติเจ้าเพราะว่าเราได้เฆี่ยนเจ้าด้วยความโกรธของเราแต่เราได้กรุณาเจ้าด้วยความโปรดปรานของเรา คนอิสราเอล เดินเหนื่อยมาก ถึงเดี๋ยวนี้ แล้วก็มีความทุกข์ทรมานมากด้วย แต่ เดี๋ยวนี้พระเจ้าทรง มีความเมตตากรุณา ชนชาติอิสราเอลและพระเจ้าทรงหยุดความโกรธของพระเจ้าอีกไป และฐานะของชนชาติอิสราเอลนะครับเปลี่ยนมา แล้วก็พระเจ้าทรงทำให้คนต่างด้าว สร้างกำแพง และก็กษัตริย์ในประเทศอื่นนั้น ก็เป็นรับใช้ อิสราเอลด้วยนะครับ แล้วก็ข้อที่11นะครับบรรดาประตูเมืองของเจ้าจะปิดอยู่เสมอมันจะไม่ถูกปิดทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อคนจะนำความมั่งคั่งของบรรดาประชาชาติมาอย่างเจ้าและบรรดาพระราชาของเจ้าเขาจะถูกนำให้เข้าร่วมขบวน ก่อนหน้านี้ ชนชาติอิสราเอล ก็เป็น ถูกย้ายไปเป็น เชลยในบาบิโลน แต่เดี๋ยวนี้ครับก็บรรดาพระราชาของเขาจะถูกนำให้เข้าร่วมขบวนนะครับ แล้วก็เพราะ ก็เป็นต้องการเอาทรัพย์สินมาอย่าง เป็นกำแพงนั้นนะครับดังนั้นก็ไม่สามารถปิดกำแพงได้ด้วย แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ปรนนิบัติรับใช้อิสราเอลจะเป็นยังไงข้อที่12นะเพราะว่าประชาชาติและราชอาณาจักรที่ไม่ปรนนิบัติเจ้าจะพินาศ ประชาชาติเหล่านั้นจะถูกทิ้งร้างอย่างสิ้นเชิงนะครับ และข้อที่14นะครับ บรรดาลูกชายของพวกที่คอยบีบบังคับเจ้าจะมาและโน้มตัวลงคำนับเจ้าและบรรดาผู้ที่ดูหมิ่นเจ้าจะกลับที่ฝ่าเท้าของเจ้าพวกเขาจะเรียกเจ้าว่าเป็นนครของพระยาเวห์ซีโอนแห่งองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล พวกคนที่ดูถูกอิสราเอล ถูกข่าวคุกเข่าต่อหน้าอิสราเอลแล้วก็เรียก ชนชาติอิสราเอลว่า นครของพระยาเวห์ และก็ซีโอนแห่งองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลครับ ก่อนหน้านี้ ก็เยรูซาเล็มก็เป็นเมืองของอิสราเอลนั้น ก็เป็นที่ที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งไม่มีใครยอมเข้าไป ก็เป็นเหมือนถิ่นทุรกันดารครับ แต่ เยรูซาเล็มนั้น จะเป็นที่ที่มีความสวยงาม และ เป็นที่ที่มีความปิติยินดีมากด้วย และก็ข้อที่16นั้น หมายถึงว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูชนชาติอิสราเอลเหมือนกับว่า ก็เป็นคุณแม่ ครับก็ดูดน้ำนม ของ ลูกของเขานะครับ แล้วก็ข้อที่17นะครับแทนทองสำริดเราจะนำ ทองคำมาและแทนเหล็กเราจะนำเงินมาแทนไม้จะนำทอง สำริดมาแทนหินจะนำเหล็กมาเราจะตั้งสันติภาพเป็นผู้ปกครองของเจ้าครับ ถึงว่าพระเจ้าทรงทำให้ชนชาติอิสราเอลได้รับสิ่งที่ดีกว่าสิ่งที่ เข้มแข็งกว่าสิ่งที่นิรันดร์ครับ ดังนั้นต่อไปนี้ พระเจ้าทรงไม่ได้ทำให้ ชนชาติอิสราเอลก็มีประสบการณ์ถูกโจมตีจากประเทศอื่นนะครับ ในข้อที่18นะครับเจ้าจะไม่ได้ยินถึงความรุนแรงในแผ่นดินของเจ้าอีกและไม่ได้ยินถึงการล้างผลาญหรือการทำลายในเขตแดนของเจ้าเจ้าจะเรียกกำแพงแล้วเจ้าว่าความรอดและเรียกประตูเมืองเจ้าว่าการสรรเสริญพระเจ้าทรงเป็นศักดิ์ศรีของซีโยน ครับ ทีนี้เรียกว่ากำแพงเจ้าว่าความรอดแล้วก็เรียกประตูเมืองเจ้าว่าการสรรเสริญนะครับ ดังนั้นชนชาติของพระเจ้า ก็ที่อยู่ในกำแพงนั้น พวกเขาก็มีสันติภาพเพราะพวกเขาก็เป็นได้รับความรอดจากพระเจ้าแล้ว ต่อไปข้อที่19ดวงอาทิตย์จะไม่เป็นความสว่างของเจ้าในเวลากลางวันอีกและดวงจันทร์จะไม่ส่องสว่างให้เจ้าเพื่อความสุขใส แต่พระยาเวห์จะทรงเป็นความสว่างของเจ้าเป็นนิจและพระเจ้าของเจ้าจะทรงเป็นศักดิ์ศรีของเจ้า พระเจ้าเป็นศักดิ์ศรีของ ประชากรของพระเจ้า ดวงอาทิตย์ ก็ออกมานะครับดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนกลางวันนะครับตอนเช้าและตอนกลางคืนก็ครับตกนะครับ ความสว่างของดวงอาทิตย์ก็ไม่นิรันดร์ เป็นชั่วคราว แต่พระเจ้าก็เป็นความสว่างที่นิรันดร์แก่เรา ดังนั้น เป็นพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ลุกจงลุกขึ้นแล้วก็ใช้แสงนั้น ไม่ถึงว่ายังไง พระเจ้าทรงทำให้เรายึดถือพระสัญญาของพระเจ้า ที่เป็นความสว่าง และ ทำให้เราอยู่ใต้ความสว่างของพระเจ้า เมื่อเราอยู่ใต้ ความสว่างที่เป็นพระเจ้า เราจะเป็นความสว่างได้ครับ เราเป็นใคร เราเป็นความสว่างได้เหรอ เราเป็นความสว่างที่เป็นศักดิ์ศรีได้หรือเปล่า ขออย่าคิดอย่างนั้น ความสว่างนั้นก็มาจากไหนมาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากเรา ดังนั้นขอให้ทุกคนเชื่อว่าศักดิ์ศรีนั้นก็มาจากพระเจ้าความสว่างนั้นมาจากพระเจ้าดังนั้นเราจึงเป็นความสว่างที่ฉายแสงในโลกนี้ได้ ดังนั้นประชากรของพระเจ้าก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่อย่างมาก ประชากรของพระเจ้าก็เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ก็ไม่ใช่เพราะเราแต่เพราะ พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราแล้วนะครับ และสุดท้ายข้อที่21 22นะครับ ประชาชนทั้งหมดของเจ้าจะชอบธรรมพวกเขาจะได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เป็นนิจพวกเขาจะเป็นหมอที่เราปลูกและเป็นผลงานของมือเรา เพื่อสำแดงสง่าราศีของเราเองผู้เล็กน้อยที่สุดจะกลายเป็นตระกูลและผู้เล็กจริงจิ๋วที่สุดจะเป็นประชาชาติอันมีอานุภาพเราเองคือยาเวห์ถึงเวลานั้นเราจะเร่งให้เกิดขึ้น พระเจ้าทรงทำให้ ชนชาติอิสราเอลจะชอบธรรม และจะได้ที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์เป็นนิจนะครับ แล้วพระเจ้าของพระเจ้าก็เป็นของคนของพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าทรงทำให้ ชนชาติของพระเจ้าก็แสดงออก เป็นศักดิ์ศรีของพระเจ้ากับ คนที่อยู่ในโลกนี้ พระเจ้าทรงเรียก ชนชาติอิสราเอลแต่ละคน แต่ดังนั้นก็ดูเหมือนกับว่า พวกคนอิสราเอลก็เป็นแต่ละคนก็เป็นผู้เล็กน้อยใช่ไหมแต่ว่าจะกลายเป็นตระกูลนะครับ เป็นประชากรของพระเจ้า เป็นแผ่นดินของพระเจ้า แล้วก็จะเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มากนะครับนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้า เมื่อเรา ผ่านเวลา ที่มีความยากลำบาก ในตอนนั้นก็เราก็มีความรู้สึก สิ้นหวัง ก็หมดหวังด้วยนะครับ แล้วก็ถามตัวว่าทำไมตัวเองเป็นคนเล็กน้อย ทำไมอ่อนแออย่างมาก แล้วก็แม้ว่า ก็พยายามจะ ก็ทำอะไรก็ตามก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเรามีความรู้สึกว่าเรามีความหมดหวัง นะครับต่อเมื่อ มองเห็นตัวเอง แต่พระเจ้าทรงตรัสกับคนเหล่านั้นว่าจงลุกขึ้น ฉายแสงนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็คำตรัสเหล่านี้ เมื่อ14 ปีก่อน ผมก็ เผชิญกับความทุกข์ทรมานใหญ่มาก ตอนนั้นก็มีความรู้สึก ครับก็เป็นถูกทอดทิ้งจากพระเจ้า นะครับ แล้วก็มีความรู้สึก ก็เป็นความล้มเหลวเป็นประมาณ หลายเดือนนะครับ ในตอนนั้น ก็เป็นพระวจนะของพระเจ้าอิสยาห์บทที่60นะครับ ในตอนนั้นก็คิดกันว่า ผมก็ รับใช้ พระเจ้าอีกต่อไปได้ไหม แล้วก็วันข้างหน้าของตัวเองจะเป็นอย่างไร ทำไมพระเจ้าทรงทำให้ ตัวเอง ก็ มีเวลา ที่มีความยากลำบากก็นานเกินไป เมื่อ ผมก็ดำเนินชีวิตก็เป็นโดย เป็นสิ้นหวังนะครับ ในตอนนั้นพระเจ้าทรงประทานพระเจ้าของพระเจ้าอิสยาห์บทที่60ในตอนนั้นก็ผมก็จริงๆอธิษฐานด้วยการร้องไห้อย่างมาก พระเจ้าทรงตรัสกับผมว่า จงลุกขึ้น ฉายแสง ในตอนนั้นจริงๆแล้วก็เป็นเวลาที่มาจากประเทศไทย แล้วก็ตอนนั้นก็มีแต่หมดหวังไป แต่พระเจ้าทรงนำชีวิตผมไปนะครับไปคริสตจักรยอลลิน แล้วก็รับใช้คนต่างชาติ โดยเฉพาะ คนไทย นะครับได้ แล้วก็ต่อจากนั้นก็รับใช้ในคริสตจักรยอลลินแล้วก็ย้ายมาคริสตจักรไทยบอกฟ้านะครับ ดังนั้นผมก็ย้อนกลับ ความคิดของเป็นประสบการณ์ของตัวเองประมาณ10 ปีนะครับ แม้ว่าเรา เป็นบางที มีแต่ความล้มเหลวแต่พระเจ้า ทรงลุกขึ้น ผ่านพระเจ้าของพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าทรงทำให้นิมิตใหม่ และทำให้เรามีการรอคอยว่า พระเจ้า ทรงเตรียม เพื่อเราอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับระลึกถึงพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้และก็เก็บพระเจ้าของพระเจ้าในจิตใจของตัวเองนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับรักพระเจ้าของพระเจ้ามากขึ้นและขอให้ทุกคนนะครับก็ที่มีความรู้สึกล้มเหลวนะครับลุกขึ้นด้วยติดตามพระเจ้าของพระเจ้าด้วยอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบพระคุณที่ รับฟังพระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ขอให้ทุกคน ที่มีความรู้สึกล้มเหลวสามารถลุกขึ้นโดยการ เป็นยึดถือพระเจ้าของพระเจ้า แม้ว่าเรามีความทุกข์ทรมานก็ตามแต่พระเจ้าเป็นผู้ที่สามารถ ลุกเราขึ้นได้ขอให้ ทุกคนก็ที่อ่านพระคัมภีร์วันนี้สามารถมีพลังที่มาจากพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ด้วยอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน